จะสอนในส่วนของการทำการ Copy Rebar เหล็กฐานรากจากอีกฐานหนึ่งไปอีกหลาย ๆ ฐานนะครับ โดยที่เราสร้างตัวเหล็กเสริมในฐานรากชุดแรกแล้วเสร็จนะครับ ให้เราเลือกคลุมนะครับ คลุมเฉพาะ Recheck Filter ดูก่อนว่าเราเลือกเฉพาะตัว Rebar กดโอเคนะครับ เลือกตัว Propagate Rebar นะครับ เลือก Align to Host ปรับเป็น Top View Select เฉพาะส่วนฐานรากที่เราต้องการกด Ctrl นะครับ กด Finish กลับมาที่รูปเดิมนะครับ เราก็ได้ตัวฐานราก เอฟ หนึ่ง ที่มีการใส่เหล็กเสริมทั้งหมด เลือก เอฟ สอง เช็คฟิลเตอร์นะครับ ถูกต้องกดโอเค เลือก Propagate Extend นะครับ เลือก Align to Host เลือกฐานรากต้นเดียวที่เหลืออยู่ กด Finish นะครับ แค่นี้เราก็ได้การใส่ตัว Rebar ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วในตัวของฐานรากนะครับ ด้วยใช้คำสั่ง Propagate Extend